เพลงนี้มอบสำหรับสาวๆที่มีประสบการณ์นะจ๊ะ ขอเสียงแม่ห้างน้อยสมุทรปราการด้วยจ้า
ปลื้มใจเลยที่เราเดินไม่เขาสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็วนว่าใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่ห้างน้อยก็บ่ได้ซอยการก็ก็เลยอกหักสิน้องบอกกล่าวใจโอ้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลองสงสารตัวเองที่มาจากแค่จอนแค่หลังแต่บ่จริงบ่จริงอ่ะหลังแต่ว่าน้องบ่ให้อยากถูกความเห็นเพราะเป็นแม่ห้างอย่างที่บ่จริงบ่จังบ่แดนบ่ฟังคือคำรำพันแม่ห้างจะคอยแค่นานจะงอยไรวัน โอนาที่อายมาจากตาน้ำแม่น้ำมันนะที่บ่แสงนรกแม่ห้างนั้นบ่อีเป็นคนเอวแม่นอาจบ่สู้กะตาน้อยที่อายมาจากคอยร้อยคำว่าจริงต่างยังอายตรงแม่ห้างให้ตกทางว่างามคำและคำเอ่ยประวัติน่าเคยเคยพอเคยพา คำจริงใจต้องการเห็นใจอีน้องบอกสิน้อยอย่าออกพนำอย่าทำสงนะเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแค่เสือว่ากันคันถ้าประสบการณ์เราก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีกอดนอนละค่ะอยากร้อนอยากอยากรอฝากขอไปเป็นคู่ซักก็ขอกับเจ้าไอ้นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวพระเอวประวัติที่บ้านว่าเหี่ยวมาเล่นมักเลี้ยวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมักสวนทิ้งกันอ้าโอ้ยไม่หาว่านั่นละพานโลมาโดนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปลี่ยวเดือดเหี่ยวมีบางอันนั้นเดินมามาพอแต่หมอลำนารูปลาวคันในออตั้งแต่ดับปัญหากับพวกแพ้และสังแล ที่มาเอาแนวกับแม่ห้าง เถิดนา
แจ็คกี้ เจ้าเป็นแม่ห้างบ่
อยากลองได้คุณอยากรอฝากขอไปเป็นคู่สักก็บอกกับเจ้านี่นะเอาว่าจะน้องนี่ตัวก็เอวก็บอกที่บ้านว่าเหี่ยวมาเล่นปะเอวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมักสวนทิ้งกัน โอนาอันแม่หางวันอันละพานโลกมาโดนกันอ๋อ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 
เต็มที่เลย
คันได้อ๋อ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 
เจ้าไปออยเอาลูกเจ้าไหม
เป็นยังล่ะ มันก็เห็ดคักเถอะมัน แป้นเป็นยังวะล่ะ โอ้
เออ
โอ้เด็กจักบาทโอ้นี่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  แม่นบ่ นั่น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 
โอ้ได้หอดแบงลอย
ลุกลุก โอ้
โอ้ยเห็นแบ่งร้อยเราเล่นกายแบ่งเศร้าเลยว่ะ
จะเป็นคือกันกับหัวหน้าเนาะ
หัวหน้าใด
หัวหน้าบอย
คันเห็นแบ่งเศร้าละคอยยาง
แบ่ง
คันเห็นแบ่งร้อยละลูบลิลู่ใส่เลย
ป้าด พันมีหอดอังเปาผู้ได้หรอน่ะ
เฮ็ด เฮ็ดซ้ำนี่ก็ได้แบ่งพันทีเดียวเนี่ย
โอ้ย เจ้าเฮ็ดเบิ้งนี่ ว่าแม่นโอนเข้าบัญชีเทละสองหมื่นพุติ
อาจารย์ เล่นดนตรีหยังก็ได้ให้ผมตีลังกาเนี่ย
อาจารย์ขอลองเถอะและตนคนเบิ้งเนี่ย
เอาตัวเอง
ฮะ
เขาก็มี skill การเด้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
มี ลองไหมล่ะ
บนเวทีก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เออ
เวทีมันใหญ่แต่ถ้าเวทีหกฟุตนี่เต็มที่เลย แต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้สู้กันเลย ปกติจะแข่งกันเด้าบนเวทีหกฟุต ตลอด ช่วงนี้ งานใครงานมัน
โอ้ย โอ้หอดพัทยาบ่นอกข่อย
วันนี้จะไปพัทยาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันตีสาม
เพลงเขากลับบ้านเช้านะวันนี้เขากลับบ้านเช้า
เดี๋ยวเจอกันตีสามที่พัทยา
ที่สามได้
เดี๋ยวตามไป
น้ำไปอีหลีเลยข่อยวาน
ได้ออจักตั้งเป็นดับปัญหากับพ่อแพ้และสันแล้วได้มาเอาแล้ว กับแม่ห้าง เกิดนา เดี๋ยวมาจีบฮอด พัทยา